วันนี้ได้มีโอกาสมา บวงสรวง บ่อไก่แก้วนะครับ ที่ อำเภอ ศรีดาครับผม วันนี้วันที่สิบแปด เดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ชมบรรยากาศครับ แดดก็ร้อนนิดนึง มีเด็กๆติดตามมาด้วยนะครับ
อันนี้คือกองเชียร์
นี่ครับ คือ บ่อไก่แก้วครับ สมัยก่อนจะเล็กกว่านี้ครับ ตอนนี้ก็ กว้างขึ้นเรื่อยๆครับ ข้างๆนี่เป็นหินศิลาแลงนะครับ แถวนี้ตามประวัติศาสตร์ ที่เราขานกันมาคือเมืองเก่านะครับ ข้อมูลโดยละเอียดผมก็ไม่ทราบนะครับก็ลองเซิร์ช หาดูประวัติเอานะครับ อยู่จุดนี้ก็ มีประวัติคร่าวๆ พอประมาณครับท่านผู้ชม <laughs> คงจะอ่านไม่ทันหรอกครับเพราะว่าวิดีโอผม ถ่ายทำมันจะนานไปครับ โอเคนะครับ ก็เอาบรรยากาศมาฝาก ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมขอบคุณครับ